สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้ก็พาทุกคนมารู้จักกับ แผงโซล่าเซลล์ของ PSI นะครับ วันนี้พาทุกคนมาอยู่ ศูนย์บริการของ PSI นะครับผมสาขาบางคูวัดปทุมธานีนะครับผมวันนี้ก็พาทุกท่าน มารู้จักกับแผงโซล่าเซลล์เพื่อการเกษตรนะครับผม ตัวที่ท่านเห็นอยู่ตรงนี้นะครับผมจะเป็นแผง จำนวน 3 แผงนะครับผมขนาด 420 วัตต์นะครับผมโมโนนะครับ 3 แผงนะครับ ตัวนี้ใช้กับปั๊มหอยโข่งนะครับ อันนี้เป็นแบบจำลองทำมาเพื่อ ให้ลูกค้า ได้รับชมเป็นตัวเลือกนะครับ ก็จะเป็นแผงโมโนจำนวน 3 แผงนะครับผมต่อ แบบอนุกรมนะครับ ตัวนี้ ก็จะเดินสายร้อยท่อลงมาตรงนี้นะครับผมเดี๋ยวพาไปดูในส่วนของปั๊มนะครับ ตัวนี้เป็นแบบจำลองแบบตัวอย่างนะครับ ทุกคนก็จะเป็นปั๊ม ของ PSI นะครับผมสเปคก็ตามนี้เลยนะครับผม 48 วัตต์อยู่ อยู่ที่ 5 แรงนะครับ น่าจะใช้เป็น 5 แรงนะครับ C5 นะครับผม เป็นชุดปั๊มหอยโข่งนะครับทุกคน ดูดจากบ่อหรือดูดจาก แหล่งน้ำนะครับผมทั่วไปนะครับผม ถ้าพี่น้องท่านใดสนใจก็สามารถติดต่อมาได้นะครับผมก็จะดูในส่วนของ เปิดได้ไหม ในส่วนของอุปกรณ์ควบคุม ตอนนี้ก็จะเป็นเบรกเกอร์นะครับผม เบรกเกอร์ น่าจะเป็น DC นะครับผม ตัวนี้ สายไฟนะครับ สายไฟจากแผงนะครับ ทุกคนจากแผง มาเข้าเบรกเกอร์นะครับผม มาเข้าเบรกเกอร์แล้วก็ออกจากเบรกเกอร์แล้วก็เข้าตัวปั๊มนะครับ ทุกคน อันนี้เข้าตัวปั๊ม ของ PSI นะครับผมน้ำขนาดท่อออก1 นิ้วครึ่งนะครับ ตัวนี้1 นิ้วครึ่งก็จะออกมาประมาณนี้นะครับ เป็นชุดแผงโซล่าเซลล์5แรงนะครับทุกคน ของบริษัท PSI นะครับผมก็จะมี หลายขนาดหลาย ตัวเลือกนะครับผมก็สามารถติดต่อ ร้านตัวแทนใกล้บ้านนะครับผมหรือว่าศูนย์PSI นะครับผม นี้เราอยู่ที่ สาขาบางคูวัดนะครับผมวันนี้เราก็ มาถ่ายคลิป อุปกรณ์แผงโซลาร์เซลล์ของบริษัท PSI ให้พี่น้อง เราได้รับชมนะครับผมเผื่อพี่น้องทางภาคอีสานต่างจังหวัด จะเอาไป ใช้ในส่วนของ การเกษตรนะครับ แผงโมโนนะครับ 420 วัตต์นะครับผมจำนวน 3 แผงนะครับผม โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ ขออนุญาตจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับผม พี่น้องสนใจก็สามารถติดต่อมาได้นะครับผม โซลาร์เซลล์ PSI นะครับผมประหยัดล้านเปอร์เซ็นต์นะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขออนุญาตจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามช่องอารีบาบา channel ด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ บ๊ายบายครับผม สวัสดีครับ